รุ่นที่พังยับเยินของ VI What
เราต้องกินของ0แคลอรี่นะโดจะได้ไม่อ้วน
ไม่ได้พลังงานไม่ต้องมีชีวิต
เจอการเลนใส่เลยว่า
มึงลอง train ให้กล้ามเนื้อของมึงใช้พลังงานเยอะเว้ยเยอะขึ้น แต่นอกจากวิธีออกกำลังกายเนี่ยก็นึกไม่ออกเลยอีกว่ามีวิธีไหนอีก
เราเล่นเล่นเล่นจบตาหนึ่งวิดพื้น10 ครั้ง
เชื่อ
โยกกับ
โอเค
stack อะไรวะ
เมื่อกี้มีคนมาวาดทิ้งไว้ตรงนี้
ปกติมันยิงสี่นัดได้ไหมเหรอหรืออันนั้นมันแค่ PBE วะแล้วแบบโกงเกิน
stack อะไร
คือกูเคยเห็นใน
คือมัน
PBE ที่แบบสไลด์แล้วก็กดท่าแรกไว้แล้วแม่งยิงสี่นัดปัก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 
เฮ้ยมันไม่มี
คือ
skill สองแล้วนะ
มันไม่ใช่
ได้โดนไปเลยไม่กูอยู่ไกลโดน
อ๋อโอเค
มันเป็นการเพิ่ม damage ให้2นัดครั้งถัดไป
ไป
ตัวมึงมี
นะจ๊ะ
stun หรือ slow วะ
อ้าวมันไม่ใช่ยิงสองนัดต่อกันเหรอ
กูมีสโลว์
ใช่ซะที่ไหนล่ะ
กูรอ slow มึงก่อนแล้วกันนะ
แล้วคือเวลาจะได้ buff อ่ะมันต้องได้ buff จากเพื่อนด้วยจ้ะ
โดน ซันกูทำได้แค่นี้แหละ
คือเราไม่สามาร
อ้าวเสียเอกซอสนะเสียเอกซอสนะ
ถใส่ buff ให้ตัวเองได้เลย
กูทำได้แค่นั้นซัน
อย่างน้อย ไม่อย่างน้อยมึงได้ฟาร์มโดน
มันเสียอะไรบ้างเมื่อกี้
ไม่เคลียร์ น็อกเทิร์นอยู่ป่านนี้
น็อกเทอร์มี skill กระโดดปะที่ไม่ใช่ ulti อะ
กูไม่ผิดเจมส์กูไม่ผิดมึงไม่ได้สไลด์มาหลังโลกกูเองกูไม่ผิดกูไม่ผิด
ไม่มีแต่ว่า skill มันได้นี่ได้ มันทำให้วิ่งเร็ว
อ่า
แล้วก็มันจะมี skill fear มันจะเป็นเส้นดูดมาที่ตัวมึง
อ่านึกออกนึกออกคล้ายๆเรือบอง
เครียดเลยครับเครียดเครียดตั้งแต่ลูเซียนยิงสี่นัดแล้วครับ
ให้เขาบอกจะ rework
ก่อนมันเป็นยิงสองนัดติดกันหลังใช้ skill ไม่ใช่เหรอ
ดูท่าจะเข้ากูด้วย
เมื่อลูเซียนได้รับ พลังจากเพื่อนร่วมทีมปืนของเขาจะ overcharge ทำให้การโจมตีสองครั้งถัดไปสร้าง
เฮ้ยน็อก
เออ
ความเสียหายเวทเพิ่มเติม
ให้อยู่ล่างน็อกให้อยู่ล่าง
น็อกเทิร์นอยู่นี่
ไม่ มันมี passive ไม่ใช่เหรอ
ช่วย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 น็อกเทิร์นหน่อยช่วยน็อกเทิร์น ไปแล้วไปแล้ว
passive อะไรอีกล่ะ
ที่มันใช้ skill แล้วยิงสองเม็ดอะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต่อจากเคียหน้าทารอนก็อาจจะเป็นอักชานเลยที่แม่งเดินเกมเร็วๆเนี่ย
<laughs> อยู่ที่ว่าเขาจะ buff ให้แบบว่าฟาร์มป่ายังไงให้ไว
มอร์กาน่า
มันไม่ยากเว้ย buff ให้มันฟาร์มป่าไวๆแม่งแค่เติมว่าสร้างความเสียหายมากขึ้นกับสัตว์ป่า
โอ้โห อีชิบหาย
เออมันพับแค่นั้นน่ะก็ได้เลย
Help
หรือถ้าจะ nerf ตัวป่าพวก skill AOE ทั้งหลายอ่ะมึงก็แค่เติมไปว่า ทำความเสียหายน้อยลงกับสัตว์ป่า
ก็คือแบบโดนฆ่าตายแบบนั้น
แบบตอน
มันโดนแกงง่ายไปโดดถ้าเกิดยืนลึกอะเพราะว่ามันมี skill ไอ้นั่นอะปิดไฟอะ
มันแค่ตรงนี้เองนะประเด็นนั้นที่กูอยู่อ่ะ
แบบตอนบัฟไซล่าป่า
sorry กูแจกไปสองตัวแล้ว นี่ก็ลาดง่ายเหลือเกิน
ไรโดดเย็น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 
ฉันฝากไปกันหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้
โอ้ยไอ้ปาล์มคนนี้มันไม่เซียน
ใครเอ่ย
สวัสดีครับ
กันได้นะ สวย
น้องหนอน ไม่ใช่น้องหนอนนี่หว่า
เนี่ย
กินมังกรแล้วได้จังหวะเนี้ย
เชือกพุ่มนี้มันหวาด5 เม็ด4 เม็ด
เอ้ยกูลืมไปมันต้องร่างปลอมก่อนใช่ป่ะ
เฮ้ย มีคน
เลยบอกมาทำ
เข้าใจว่าแบบมันเรือ
ปลาบนเนี่ย
มันกระพริบอะ
มันเคมลิฟต์แน่เลย
รู้สึกสวยที่กระพริบอะแต่มีดอะแปลก
น่าเห็นป่ะมันมาตี
ไอ้ บัมหาย
คือมันยอมไม่สวยอะได้ เรารู้ปัญหามันที่ยอมไม่สวย
ๆอืม กูจำเดี๋ยวนะ
แม่งละติของหมอทะลุโล่ด้วยนะ
ไล่ไล่กันอยังนู่นเลยอะ
พอ กูกำลังจะชวนมึงเอาลิฟต์เลยเพราะว่ากูอยากได้กัดไง
มันต้องเอาลิฟต์แหละไม่งั้นป้อมมันเสียเปรียบนะ ไอ้โดดถอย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 มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
หนึ่งกูเทไปล่าง
เวแล้วโดนบึ้ม
มาบ้งมาบึ้มอ้าวตายอยู่ดี
ฉันขอโทษ
โดนของหมอบึ้มไง
ฉันขอโทษ
แดกๆไปเถอะ
โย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 
เออบวกเลยเบิร์ดบวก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 
คิดว่ามันจะตายจริงเหรอกูถามจริง
มันน่าจะแฟดหนี
แอคตัวเนี้ยไม่มีโมบินี่
ใบสาม งับหนึ่ง
โอ้โห
ยกเยอะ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 โอ้โห
โอ้โห โคตรสวยชาวกัน
คอกเมาตีแรงเพื่อนตีคอกเมาก่อนไหมเราตีตัวแทงกัน
มันก็สวยอะไรแบบ
ถ้า
ยื้อไว้ก่อนเดี๋ยวป่ะยื้อไว้ก่อนเดี๋ยวป่ะโอ้โหไม่ต้องยื้ออะไรขนาดนี้
เนี้ย
พิซซ่าก็
เออกูว่ามันสวยอะนะ
เมาโคตรฟรีอ่ะ
คือกูเห็นไอ้เจมบางทีคือตอนที่มันพูดว่าช่วยด้วยแล้วอะ
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยตอนแรกอะไรอยู่ดีเสียงก็ช่วยด้วยแล้วก็ <laughs> ลงไปนอน มันบวกในป้อมอย่างนั้นเลยอะแดกได้นะ
แดกมาโดส
แต่เขาเมาแรงแต่โดนบอกไว้ก่อน <laughs>
คือการเล่นคนเดียวก็หนีไม่พ้นแหละมันจะมีน็อกเทิร์นมาอีก
หิวกูนะ
แล้วจริงถ้าไม่มีบัมเมื่อกี้ไอ้เฮียมึงฆ่าการเล่นได้เลยนะ
ระวังโดนเสียบหัวนะเว้ยเดี๋ยว cooldown มันไวเหมือนกันนะครับเลย
อืมใช่กูว่างั้นแหละ หิวกูนะพวกมึงไง เห็นเลือดน้อยไม่ได้
แต่ขอบอกจะพูดว่ารอบหน้าทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะอีสัส
ว่า
ว่าจะแตกเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> เอาวะ เราจะจับคนวะ
อ้า
หรือบ้องหายไปแล้ว
เนี่ย โอ้โห
เพราะว่า
แย่แย่เห็นกูมาไม่ได้เลยนะฉาย
ไม่ต้องงับ
ต้องมาส่วนมังกรว่าเจม
ซัพพอร์ตต่อเลย กูไม่ถึง
หรือว่า
ไอ้ไม่ตาย
อือหือ
ว่า
ใช่ต้องไปโซน
บอกก็ได้ว่ามันไม่ได้ใช้เลย
ไม่
คือมันจะมีอีกอันนึงอ่ะ executioner ที่มันต่อเป็น อันที่มันถึกๆได้อ่ะ
กู
คือ
ว่าการอะไรมันจะบีบไฟเราไหม
ออกตัดฮิวมาแก้โชแก่มันเหมือนออกตัดฮิวมาแก้การเล่นเนี่ยแหละ มันไร้ประโยชน์อ่ะ คือตอนมัน
เออแม่งเหมือนออกมาแก้การเลยออกมาแก้เซตอย่างเงี้ย
คือ
อ้าว
ตอนมันฮิวอ่ะมันไม่ใช่ตอนที่สู้อยู่เว้ย
กูคำแล้วเพื่อนโอ้โหเฮียเจมโดนว่ะ
เออ
เรายังมีชีวิตรอด
แต่ช่วยฉันหน่อย โอ้โหเฮีย
แย่ละกำลังรีบไปกำลังรีบไป
อ้าว
No
เหลือบ้องหลังระวังระวัง
ไอ้บอก
ขามันให้หมด
ไปเจม
ไม่กาเลน
ยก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 
สวย ขามัน ขามัน
เรายังรอด
สวย
อุ้ย
เราบอกว่ามันยังไม่ตายมันจะรอข้ามเดียว
ซันไม่มีแฟดอ่ะเข้าไม่ได้โทษว่ะ มึงละกัน
คอกหมาแม่งฟรีทุกไฟเลย
เราบอกมันจะมาฆ่าอย่างเดียวเลยอะ
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
มาเดี๋ยวกูลาดมังกรให้ดู อย่างงี้เขาช้าเนาะของหมอไม่ตีอ่ะ
ได้อะน็อต
หรือว่าปล่อย
มึงทำไม
ปล่อย เข้าไปก็ไม่ได้หัว
ไม่ทันได้เข้าเลย
ใช่หนอมมึงแตกอะนะ
จะเสียด้วยเดี๋ยวประเด็นนะ
รับ
ไอ้น็อตแจกคอกเมาด้วยว่า
จะกระโดดกอดอีสัตว์
ไอ้น็อตแจก
ผมแจกตัวนี้ไปมันไม่มีผลนะมั้ง
ตีอยู่แน่เลย นี่ไง
โอ้ย
เซนส์ผมมันไม่เคยพลาดผมบอกเลย
โอ้ยละ โอ้โห เนี่ยมันมาจากคนรักเราอ่
เอาการเล่นไงนะการเล่นไงนะ
ไอ้เชี่ยคอกมอลได้ฟรีตลอดเลย
คือเมื่อกี้น็อกเทิร์นก็พุ่งมาหาเราแล้วบองก็มา
การเล่นตายการเล่นตายงับ
คือ
การเล่นทิ้งครับ
คือลิซันด้ามันไม่คิดจะแบบว่า ไปล้วง
โชคดี
โดนขอก็
นัตตี้
คอกมอลหน่อยเหรอวะ
ไอ้ มึงต้องแฟดเลยเหรอเพื่อน
น็อกเทิร์นก็ ulti ใส่เราแล้วบองก็กระโดดทับหัวเรา
หนีไปเลยน็อตหนีไปเลยเลือดกูน่าจะพอ
เป็นอะไรอ่ะ
ไอ้น็อตตายเนี่ย
ใช่กูกลัวมึงตายน็อต
ไม่เคยจะได้ยิง
ฮะ คือ กูมีกันเวทจาก Stand Behind Me ด้วยนะน่ะ
โหเลือแค่นั้นระวังมันโดดทับหาอยู่แล้วอ่ะมันออกวอลสตาร์มาด้วยน่ะ
คือต้องล้วงตัวนี้แล้วแหละเพื่อนลิซันด้าไม่ใช่ไปยืนตีแท็ก
คือเราอะไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
คนร้อง
แบบมีแต่คนมารุมเรารุมให้ความสนใจ
อ๋อไอกระโดดเมื่อกี้คืออันตี ว่ามึงอาจจะเลือกงับผิดตัวแหละ
ได้ดัน สวย
เฮ้ยไม่เอาหน้า แปะ
ดันอ๋อใจ
อะไรอะไรดูดเลือดดูดเลือด
ว่ามึงอาจจะต้องเก็บไว้งับน้องหนอนนั่นแหละ
หนอนไม่ค่อยได้งับปะดิถ้ากูงับกูจะงับกาเลนนะช่วยเจมได้
แม่งอ่ะ ไม่ก็เลอบองอ่ะเพราะว่าแบบ
เลอบองให้ ลิซันด้า
เรียบร้อยแตกไอ้ด้าเอ้ยอะไรนะ
ไม่แต่ เฮ้ย
เอาต่อ
บาลอนไหมอ่ะ
นี่บาลอน
บอลลอนบอลลอนบอลลอน โดดโดดโดดไปบอลลอนบอลลอน
ไป เออลัด
โคตร
<laughs> กูของงับได้ไหมอ่ะ1417
1417คืออะไร
เลือ
damage อะ
ดที่กูงับได้
มังกร1 นาที
เอ้ย ใช่นี่หว่า
กลับเหอะกลับเหอะกลับเหอะ
ใครเทมาวะการเดนเท
ไม่กลับเหรอ ต้องพาเจมกลับก่อนอันดับแรก
เออ
มันเตรียมไปมังกรแล้วอะ
อยากออกของก่อนน่ะกูได้ของแล้วอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวกูเทลงมา
มึงมีเทป่ะเหรอโดด
มีเทลงมา แม่งเอยบอกว่าจะเอาของ
มันโดนเปิดไอ้ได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 ้รอดรอดรอด
เฮ้ยสวย เออแค่นี้แหละ
โอ้ในที่สุดเราก็ได้ยิงว่ะ
เออ
ในที่สุดเราก็ได้ยิงว่ะ
เออแค่นี้แหละ
สวยครับทุกคน
เนี่ยมังกรต่อ
จริงๆดันป้อมน่าจะแตกแต่ว่า
1485
มังกรก่อน
ไม่ต้องดูแล้วมึงโดน
ไม่ได้ 17 stack แล้ว
<laughs> ยังจะกินต่ออีกเหรอ
17 stack แล้วมันติ๊กยังไงอะ17 stack อะ
ติดไม่ได้
กู17 stack แล้วกูไม่เคยเล่นเราได้เยอะขนาดนี้มาก่อน กูภูมิใจ
เออกูก็ไม่เคย17ในเหี้ย
ลาดสองนะ
<laughs>
เยอะไหมถ้า17เนี่ย
เยอะดิมึงแบบแล้วมึงแบบเก็บ stack มึงไม่ค่อยจะเก็บ stack กับ minion เนี่ยมึงเก็บ stack กับคนอย่างเดียวเลย
เออจริง เด็กกับคนเป็นแปดอะ